สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีกรกฎทุกท่านนะคะ วันนี้จะมาเปิดไพ่เช็คดวงรายเดือนสิงหาคมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันนะคะ การงานการเงินแล้วก็ความรักค่ะ เป็นการเปิดภาพรวมนะคะ มาดูกันเลย ดูได้ทั้งลัคนาแล้วก็ราศีค่ะ คิงขึ้นมาถึงสองใบนะคะ มีคนให้การอุปถัมภ์นะคะ เดือนสิงหาคมนี้เนี่ย มีดาวถึงสามดวงนะคะ หนุนหลังคุณอยู่ อยู่ในเรือนที่สิบสองนะคะ อันนี้ชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะ เดือนสิงหาคมเนี่ย มีดาวถึงสามดวง แล้วเป็นดาวที่ดีนะคะ หนุนหลังคุณอยู่ในเรือนที่สิบสองค่ะนะ มีดาวหมายเลขห้านะคะ ดาวพระพฤหัสบดีเป็นดาวแห่งความสำเร็จโชคลาภนะ ความเจริญรุ่งเรืองค่ะ ดาวดวงที่สองเนี่ยคือดาวศุกร์นะคะ ดาวศุกร์เกี่ยวข้องกับโชคลาภได้เช่นเดียวกันนะคะ ความรักความสวยงาม แล้วก็ดาวหมายเลขเก้าค่ะ ดาวเกตนะคะ หนุนหลังคุณอยู่แบบนี้นะคะ คนให้การอุปถัมภ์ช่วยเหลือเนี่ยจะโดดเด่นมากๆเลยนะคะ เนี่ยไพ่คิงนะคะ ขึ้นมาถึงสองใบนะ ในแถวแรกนี้นะคะ เรื่องไหนโดดเด่นเรื่องการงานนะคะ โดดเด่นเรามาดูแถวสองกันเนี่ย ควีนนะคะ ทั้งคิงทั้งควีนเลยนะ อลิสเปิดคนละสำรับกันนะคะ แถวแรกกับแถวที่สอง เรามาดูพลังงาน เนี่ย คิงขึ้นมาสามใบนะคะ แล้วก็มีไพ่ Hierophant เนี่ย อลิสเพิ่งพูดเมื่อกี้ใช่ไหมคะว่าในเดือนสิงหาคมนี้เนี่ยมีดาวสามดวง อ่า สามดวงหนุนหลังคุณอยู่ตามหลังคุณมา ดาวหมายเลขห้าพฤหัสนะคะ ดาวศุกร์หมายเลขหก แล้วก็หมายเลขเก้านะคะ พระเกศค่ะ พระเกศคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะ ไพ่ Hierophant นะคะขึ้นมา โอเค ใบสุดท้าย ชาวกรกฎได้คิงขึ้นมา ทุกใบนะคะ เปิดคนละสำรับก็มีคิงขึ้นมาถึงสองใบเนี่ย เดี๋ยวลิใช้ดูนะ มีนี่นะคะ มีคิงถือดาบ คิงถือไม้เท้า คิงถือเหรียญ คิงถือถ้วยค่ะ คิงขึ้นมาครบเลยจริงๆนะคะ นะ เพราะฉะนั้นนะคะ เรื่องที่โดดเด่นสำหรับชาวกรกฎในเดือนสิงหาคมนี้จะเป็นเรื่องไหนไม่ได้เลย คือการให้มีคนอุปถัมภ์เกื้อกูล support คุณในทุกๆด้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเงินหรือว่าแม้แต่ความรักก็ตาม เพราะว่าคิงเนี่ยขึ้นมาถึงสี่ใบแล้วแถมยังมีควีนอีกต่างหากนะคะ ถือไม้เท้าขึ้นมาสองใบ การงานค่ะโดดเด่นมากๆเลย แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้การคุ้มครองคุณ ให้การช่วยเหลือคุณด้วยนะคะ คุณอาจจะมีเกณฑ์เนี่ยไพ่ Hierophant นะคะ เป็นไพ่ของชาวพฤษภ เป็นไพ่ของพระ เป็นไพ่ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ คุณอาจจะมีเกณฑ์ได้ไปทำบุญนะคะ มีคนชักชวนให้คุณไปทำบุญหรือว่าคุณอาจจะมีแพลนล่วงหน้าอยู่แล้วนะคะ ไปสถานปฏิบัติธรรม ไปทำบุญ บริจาคทานนะคะ หรือว่าช่วยเหลือบุคคลอื่นๆได้ค่ะ ไพ่ Hierophant ขึ้นมา มีเกณฑ์ที่จะได้รวมกันเป็นครอบครัว อาจจะมีคนที่อายุมากกว่าน้อยกว่านะคะ ในครอบครัวญาติมิตรสหายเนี่ยมาพบเจอคุณใน เดือนสิงหาคมนี้ได้ การที่มาพบเจอนั้นนำแต่เรื่องดีๆขึ้นมาค่ะนะไพ่ไฮโรแฟนขึ้นมานะคะ ดีมากๆเลย คุณอาจจะมีการตัดสินใจบางอย่างอย่างเร่งด่วน ปัจจุบันทันด่วนนะ ในเดือนสิงหาคมนี้ด้วยนะคะ เพราะพลังงานใบแรกขึ้นมาเนี่ย คือไพ่อัศวินถือดาบขึ้นมา การตัดสินใจที่เร่งด่วน มีการเดินทางแบบเร่งด่วนนะคะ หรือว่ามีการเซ็นเอกสารบางอย่างอย่างเร่งด่วนได้นะ อาจจะมีคนเดินทางในกลับกันนะคะ เข้ามาพบเจอคุณแบบไม่ได้นัดหมายแบบเร่งด่วนเข้ามาทำให้คุณแบบเซอร์ไพรส์ได้เช่นกันนะคะ แล้วอีกเรื่องนึงที่โดดเด่นนะคะ เรื่องของการโยกย้ายเนี่ยก็โดดเด่นเพราะอะไรนะคะ เพราะว่ามีไพ่เนี่ยของ อัศวินนะคะ อัศวินเนี่ยมันมีการเดินทางการเปลี่ยนแปลงการ move ไปข้างหน้า แล้วมีไพ่หกไม้เท้าเนี่ยมันขึ้นมาพร้อมกันกับไพ่มูนนะคะ สามใบนี้แล้วยิ่ง ยิ่งมีไพ่เนี่ยคิงขึ้นมาอีก เพราะฉะนั้นเนี่ยใครรอการโยกย้ายอยู่นะนะคะ โดยเฉพาะราชการนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้รับข่าวดีนะคะ หรือว่าเอาจริงๆไม่ต้องรับราชการก็ได้ เพราะว่าอันนี้เป็นเปิดการเปิดดวงภาพรวมนะคะ การโยกย้ายนะคะ โดดเด่นมากๆเลย ไพ่เหรียญนะคะ ขึ้นมา สองใบ มีคิงถือเหรียญกับเก้าเหรียญขึ้นมา ข้อแรกนะคะ ระวังเรื่องการใช้จ่ายเยอะเอาซะหน่อยนะคะ ของฟุ่มเฟือยนะคะ ของที่ไม่ได้จำเป็นแต่คุณแค่อยากได้นะคะ คุณมีเกณฑ์นั้น หรือว่าคุณอาจจะมีเกณฑ์ได้ไปในสถานที่ที่มันหรูหรานะคะ จะต้องใส่แบบรองเท้าส้นสูง จะต้องใส่ ผูกไทอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใส่สูทนะคะ เป็นงานรื่นเริงงานสังสรรค์ได้นะ เพราะไพ่ไฮโรแฟนต์เนี่ย เป็นไพ่ของพิธีมงคลนะคะ ได้เช่นเดียวกันค่ะนะ หรือว่าไพ่ไฮโรแฟนต์เนี่ยมันมีความหมายแบบกว้างมากนะคะ เป็นไพ่ major หลัก ข้อแรกเลย อย่างที่ลิสพูดไปนะคะ การรวมกันเป็นครอบครัว ญาติมิตรสหายมาพบเจอคุณนะ ข้อที่สองนะคะ อาจจะมีการ คุณอาจจะมีเกณฑ์ไปร่วมพิธีสังสรรค์ งานแต่งงานขึ้นบ้านใหม่นะคะ ก็โดดเด่นนะคะ เรื่องที่สามเนี่ย คือคนที่มีอายุมากกว่าคุณ มาให้การ support อุปถัมภ์เกื้อกูลกันได้ หรือว่าข้อสุดท้ายเนี่ย มีเกณฑ์ที่จะได้ทำบุญบริจาคทานนะคะ หรือทำอะไรเกี่ยวกับการ ให้กับบุคคลตกทุกข์ได้ยากนะคะ ได้เช่นเดียวกันค่ะ ส่วนเรื่องความรัก อลิสพูดเรื่องงานนะคะ กับเรื่อง การเงินไปแล้วนะคะ คิงถือเหรียญขึ้นมาเนี่ย เรื่องเงินนะคือ คุณมีการเจรจาที่ประสบความสำเร็จ เพราะว่าพลังงานขึ้นมาเนี่ย มันมีคนหนุนหลังนะคะ มันมีการประสบความสำเร็จกันเกิดขึ้นนะคะ พลังงานดีมากเลยนะคะ แล้วก็ถ้าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับความรักเนี่ย ไม่ค่อยมีอะไรน่าห่วงนะ เพราะว่าเวลาที่มีทั้งคิงนะคะ ขึ้นมาเนี่ย คิงถือถ้วยขึ้นมาแบบนี้นะคะ กับไพ่เกี่ยวกับไฮโรแฟนอะไรแบบนี้นะคะ คือไม่ได้มีเรื่องบาดหมางอะไรเยอะแยะมากมาย ต่อให้จะมีแบบ เอ่อ เรื่องฟาดฟันกันอยู่บ้างนะคะ ต้องบอกอยู่บ้างเพราะยังไงเนี่ย อัศวินถือดาบมันก็ขึ้นมาใบแรกนะคะ คือบางทีตึงๆมึนๆกัน แต่ว่าท้ายที่สุดแบบปรับความเข้าใจกันได้นะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ มันไม่ได้โดดเด่นในเดือนสิงหาคมนี้นะ ไพ่ถ้วยนะคะ มีคิงถือถ้วยขึ้นมาใบเดียว แต่คิงถือถ้วยเนี่ยส่วนใหญ่คือคนที่มีคู่อยู่แล้วมากกว่านะคะ คนที่กำลังโสดสนิทอยู่เลยนะ ต้องบอกว่าเดือนสิงหาคมนี้เนี่ยความรักก็ไม่ได้โดดเด่นขนาดนั้นนะคะ แถมยังมีไพ่ของไฮโรแฟนเนี่ย คือยังไม่ได้พบเจอคนที่ถูกใจ ถูกใจคุณนะ ยังอยากที่คุณอาจจะยังโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องอื่นอยู่ ความรักอาจจะยังไม่ใช่สำหรับคุณในช่วงนี้ได้นะคะ ไพ่ไฮโรแฟนมันเลยขึ้นมาค่ะนะ ถ้าจะมีคนเข้ามาจริงๆเนี่ย จะบอกว่า คิงถือถ้วยเนี่ยเป็นคนใจดี แต่ยังไม่ถูกใจคุณเท่านั้นเองนะคะ เพราะว่ามันดันมีไพ่ไฮโรแฟนเนี่ยขึ้นมาด้วย มีข้อเตือนอยู่เรื่องเดียวนะคะ เพราะมีไพ่มูนขึ้นมา มันไม่ได้ไพ่อะไรที่ร้ายแรงอะไรเลยนะ แต่ว่ามันคือไพ่ของความคิดมาก ความวิตกกังวลนะคะ ยิ่งช่วงนี้ข่าวมันมีเยอะมากเลยเนี่ย คุณอาจจะวิตกกังวลนอนไม่หลับไปกับข่าวที่มันเกิดขึ้นได้นะคะ ไพ่มูนเนี่ยนะคะ อาการนอนไม่หลับปวดหัววิตกกังวล สิ่งที่มันยังไม่ได้เกิดขึ้นในอนาคต แล้วทำให้คุณต้องแบบคิดมากล่วงหน้าไปก่อนนะคะ โอเคค่ะ วันนี้จบแล้วนะคะ สำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎขอบคุณค่ะ